สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลAlmondBONนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้มาใน mod วี เอส กับ Whitty เป็นแบบ B-Sides นะครับซึ่งพี่ได้เพิ่มความแปลกใหม่ให้มันหน่อยนะฮะนั่นก็คือเหมือนพ่อลูกมาเจอกันนะก็คือเป็นมินิ Whitty ซึ่งมินิ Whitty เนี่ยพี่เอามินิ Whitty แบบ B-Side มานะฮะก็คือเป็นศึกพ่อลูก B-Side เลยละกันเออเพลงถือว่าเพราะมากเลยนะครับพี่ก็เลยเอามาเล่นให้ทุกคนดูนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง mod นะครับที่น้องๆขอมาเยอะพอสมควรเลยนะครับผมในคลิปนี้นะฮะจะมีทั้งหมด วี เอส Whitty B-Side แล้วก็จะมี B-Side ในแบบ Week ห้า กับ Week หก ด้วยนะฮะถ้าพร้อมแล้วมาครับทุกคนขอไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับฝากกด sub กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับตอนที่พี่ลงนะเออสำหรับคลิปนี้เราไปลุยกันเลยครับผมมา let's go เออมาแล้วนะฮะ Whitty กำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นะครับ ฮึ โกรธโกรธ แล้วก็ลูกชาย Whitty มาหาแล้วนะครับพ่อทำไรอ่ะ <laughs> เอ่อลูก เอ่อ มากลับบ้าน
Three, two, one,
<laughs> เออน่ารักเนอะน่ารักมากเลยเออ เฮ้ยชอบท่าท่าน่ารักน่ารัก เอ้ยเสียงก็ดูเข้ากับน้อง Whitty นะเออ เป็นศึกพ่อลูกนะฮะ B-Side นะครับ เออ เอ้ยสนุกนะ เพลงทำดีมากเลย เออ อืม ได้ได้ได้ มาเลยครับคุณพ่อ โอ้ย เออ เออ <laughs> Girlfriend เวอร์ชันผมทองก็น่ารักดีนะเนี่ย เออ yeah <laughs> เออพี่ลองกดปุ่มค้างนะฮะอยากดูท่าน้องเขาน่ารักดี <laughs> เออ อ่ะเพลงแรกก็ผ่านไปแล้วนะฮะเอาล่ะพอได้แล้วลูกกลับบ้านได้แล้วลูกอย่ามาทดสอบความอดทนของพ่อนะ อย่าทำให้พ่อทำแบบนี้อีกครั้งรู้ไหม โอ้ยพระเจ้าพ่อเราปวดหัวจริงๆเลย <laughs> เออ ลูกไม่ยอมกลับบ้านนะฮะวิตตี้น้อยบอกว่าอยากจะอยู่เล่นกับ girlfriend ก่อน เอ๊ มามาเลย อืมยากอยู่นะเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ เออได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเพลงพอนะเออ มันมันไป เออได้อยู่ได้อยู่ เออ เฮ้ยเพลงเพราะดีนะ ถ้าวิตตี้น้อยน่ารักน่ารัก เออ เย้ มาเลยเออได้อยู่ได้อยู่ เออ B-Side เวอร์ชันนี้ไม่ยากมากนะฮะได้อยู่นะ เออ เพลงก็เพราะดี เออมาเลย เออ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย กดเกือบไม่ทัน เออ โอ้ยวิตตี้รัวมากเลย เออ มาเลยคุณพ่อ อย่ามาไล่ลูกกลับบ้านนะถ้ากลับก็กลับด้วยกันสิ พ่ออย่าหัวร้อน <laughs> เออ เออมาเลย เฮ้ยมันมันมันชอบชอบ เออ เอ้ยมันดีว่ะเฮ้ยชอบชอบโอเคเลยนะ เออ จบไปอีกเพลงหนึ่งแล้วนะฮะ <laughs> คุณพ่อหัวร้อนแล้ว อย่ารุนแรงไม่นะพ่อ ใจเย็นไว้ ลูกแค่อยากเล่นต่อยสักพักนึงเอง <laughs> พอแล้ว พ่อจำทุกอย่างได้แล้ว เราเคยทำแบบนี้กันมาก่อน แต่พ่อจะไม่ยอมนะครั้งเนี้ยลูกต้องกลับบ้าน พ่อจะไม่ให้ลูกชนะแล้ว <laughs> เออโอเค โอ้โห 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 ของจริงมาของจริงมาเออ เออ อืมโอเค โอเคทันอยู่ทันอยู่นะหรือเปล่าวะ <laughs> เออมา โอ้ เออ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเค <laughs> พลาดบ้าง เออ เออ โอเค โอ้ยไม่ชอบเลยเบิ้ลๆอย่างนี้โอ้ยโอ้ย โอ้ยเพลงนี้ปวดนิ้วแน่เนี่ย เออ มาเลย อ่าได้อยู่นะได้อยู่ พลาดบ้างนะฮะแต่ว่าโอเคอยู่ผ่านอยู่นะยังดันหลอดอยู่เออ โหโหดมาก คุณพ่อใจเย็นเดี๋ยวยอมกลับบ้านก็ได้ อ้อย โอ้ย พลาดไปครึ่งร้อยแล้ว เออ เฮ้ยเพลงเพราะดี ชอบชอบ เออได้อยู่ได้อยู่นะ โอเค เตรียมรัว เออเตรียมพร้อม นั่นไงว่าแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วปวดมือ ไม่ชอบเบิ้ลๆอย่างนี้เลย โอ้ย เออ เอาอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ปวดนิ้วอ่ะ เออโอเค <laughs> โอ้ยเกือบตาย เออ โอ้ยดันมาเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เออ โอ้ โอ้ยรอดรอดรอดโอ้โอ้โอ้ เออ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เออดันกลับไปละ โอ้ โหดอยู่นะเนี่ยเพลงสุดท้ายอ่ะมันยากตรงที่มันเบิ้ลๆเนี่ยแหละครับแม่ก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะมี B-Side ของ week ห้ากับ week หกด้วยนะครับมา let's go เราไปดูกันเลย เออนี่เราก็เข้ามาสู่ mod B-Side Week แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเล่น week ห้ากับ week หกให้ดูนะฮะมีน้องๆขอมาเยอะมากๆเลยว่าพี่ครับมันมีอัปเดต week ห้ากับ week หกแล้วนะครับเล่นให้ดูหน่อยได้ครับจัดไป เอออย่าลืมนะครับไหนๆก็มาตรงนี้แล้วฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ฝากกด sub กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะแล้วคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ลงนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับทุกกำลังใจด้วยนะมา let's go เราไปดูกันเลย
Three, two, one, go!
เออสีสันน่ารัก เอ้ยเพลงเพราะมาก เออ มาเลย ตับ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  เอ้ยเพลงนี้เพราะนะ จะได้จะได้ เออ เฮ้ยมันมัน เออมาเลย พี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อป <laughs> คุณแม่ชุดเซ็กซี่มากเลย เออ เออ อืมโอเคมา เออได้อยู่ได้อยู่ อืม มาเลยคุณแม่ โอ้ย กดผิดจังหวะเออได้ละได้ละ เอ้ยเพลงเพราะนะ ชอบ เออ ผ่านไปแล้วนะฮะเพลงที่หนึ่งนะ ไปต่อไป
Three, two, one, go!
เออทำนองเริ่มอย่างน่ารักเลย เออชอบ เพลงน่ารักดี เออ เอ้ยมันมัน โอ้ยกดพลาด ปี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  เออ มาเลยเย้ เย้ เออ เออโอเคนะ เฮ้ยเพลงนี้สนุก กดสนุกมาก เออได้อยู่ได้อยู่ ข้างหลังเหมือนเดิมนะฮะ Easter egg เพียบเลย <laughs> น่ารักดีอยู่ชั้นสองนะ เออมาแล้วนะ ฉากโหดร้าย
Three, two, one, go!
ปีศาจเลมอนมาแล้ว
Your skin is freezing.
<laughs> หัวเขียว
Here, let me help you take it off.
เออ เพลินๆนะฮะ
Feasting with your friends, what a perfect way to end all these lonely holidays. La la la. Take a piece of your rabies and vivisect your mind.
เออ
Snowman smiling with your teeth, flowing maidens created with your meat.
ไม่ชอบฟันของเลมอนเลย <laughs> น่ากลัว
That pearly smile. Cut in a thousand slices, bake you till golden brown.
อืม
Stuff you with spices. Serve to friends around.
มาเลย
Separate you from your eyes, turn your girlfriend inside out and burn her fingernails.
ลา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  <laughs>
Soak your hands in freezing water, watching as the skin gets softer. See your bones appear in dark red snow, drop further below. Come take a piece of your rabies and vivisect your mind.
เออ
Take a peek inside your head and come warm inside.
Yeah.
Cut in a thousand slices, bake you till golden brown. Fill you with spices, serve to friends around. Turn the heat on high and we'll reduce your blood.
อืม
For your little boyfriend, with brandy and plum.
เออก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับ week ที่ห้านะครับอ่าเดี๋ยวเราไปต่อที่ week ที่หกกันเลยไป let's go week เซนไป อ่าเราก็มาอยู่ใน week เซนไปแล้วนะครับเออนี่มันหน้าใหม่นี่เอ๊ะแต่นายก็ดูคุ้นๆนะเหมือนเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า แต่ก็ช่างมันเถอะเรามาสู้กันเพื่อแย่งชิงแฟนสาวของเธอแล้วกัน แล้วก็ฉันจะชนะแน่นอน ตะกี้เตะไปปั๊บปั๊บ
One, go!
<laughs> three two one date เหรอ พี่ฟังไม่ผิดใช่ไหม เออ เออมาเลยเซนไป เซนไปแบบ B-Side นะฮะ เออเออเออ เย้ กดไม่ยากมากนะฮะโอเคอยู่นะเออ เออ เพลิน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  อืม เออฉากยังแฮเหมือนเดิมนะมีผู้หญิงน้ำลายไหลด้วย เออ มาเลย เย้ เออเพลงแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ แกคิดว่าแกเป็นใครฮะ ฉันจะทำให้แน่ใจว่านายจะกลับมาเดินไม่ได้ครั้งแล้วก็แฟนของนายด้วยฉันจะแฟนของนายจะต้องเป็นของฉัน เป๊ะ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  <laughs> เออตามนั้นนะ มา เออ อืม Yeah เออ เพลิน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  B-Side Remix นะเพลงที่สองของเซนไปใช้ได้นะฮะเนี่ย เพลินเพลินดี เออ yeah เออ เอ้ยชอบชอบโอเคเลยนะเพลงนี้มันดีนะ รีมิกแบบนี้มันดี อืม เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหรัวมากเลย <laughs> เกือบแพ้ได้นะเนี่ย เออ เพลงต่อไปมาแล้วนะแปลงร่างมา อ้ออืออ่า แกโกหกทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมนายยังอยู่ทั้งที่รู้ว่านายก็อาศัยอยู่หลังสิ่งนี้ นายมีแรงจูงใจอะไรแอบแฝงงั้นอยู่ฮะกำลังตามหาอะไรอยู่งั้นเหรอยังไงก็ตามเดี๋ยวทุกสิ่งมันจะต้องเปิดเผยออกมา โลกทั้งหลายเนี่ยมันกำลังเริ่มที่จะเข้ามาหากันแล้วนะฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองเน่าอยู่ที่นี่เป็นอันขาด มาจบเรื่องนี้กันเถอะ เอาว่ะ เออ เฮ้ยรีมิกมัน เออ เออมาเลยเย้ เพลิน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  เออ ถือว่ากดมันอยู่นะครับเพลงนี้ โอ้ยเร็วอะ โอ้ย เออได้อยู่ได้อยู่ เออ มัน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  เออได้อยู่นะ มาเลย ผีเซนไป เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เออ มาดิครับจัดมาเลย โอ้โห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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบตาย หลุดไปจังหวะเดียวปุ๊บหลุดยาวเลย เออ ฮะ มันพูดอะไรอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ตอนจบมันพูดอะไรอ่ะ เออ <laughs> เออช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่รับชมคลิปพี่พลAlmondBONนะฮะก็สำหรับคลิปนี้จบลงแล้วนะครับจะเป็นคลิปรวมของวิตตี้สู้กับวิตตี้น้อยนะฮะเป็นแบบ B-Side นะแล้วก็จะมี B-Side สำหรับ week ห้ากับ week หกนะครับเอามาให้ชมกันนะฮะเพลินๆกันไปนะครับผมเออขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับผมไปสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พลขอลาไปก่อนครับมาก็เลยยี่สิบนาทีเนาะมาเดี๋ยวขอปิดคลิปเลยแล้วกันครับขอบคุณทุกคนมากครับดูแลสุขภาพด้วยนะฮะเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ